เสียบหัวยัดใส่เข้าไปนะครับ เพลาลอยเส้นนี้นะครับเพลาลอยของลูกค้าเนี่ยเขามีอาการ เพลาคดนิดหน่อยแต่ว่าที่หลักๆเลยคือต้องเปลี่ยนหัวเพลาเพราะว่าหัวเพลาเสียนะครับ หัวเพลาตรงเนี้ยเสียซึ่ง ซีลเซินรั่วบ่อยลูกค้าบอกว่าโอ้โหไม่ไหวเลยกับ หัวเพลาที่มีปัญหานะครับ บ่าซีลเอยบ่าลูกปืนเขาไม่ดีแล้วก็ไปเจอช่างที่เขาใช้ไฟเผาออกด้วยมันก็เลยทำให้ปลายเพลาคดง่ายแล้วก็ซีลเนี่ยเสียบ่อยมากลูกค้าก็เบื่อและรำคาญก็คือ ตัดทิ้งเลยนะครับให้เราตัดทิ้ง แล้วก็ทำการตัดทิ้งแล้วก็ยัดไส้เข้าไปใหม่ด้วยนะครับนะฮะสำหรับ แขนเพลาที่เราใส่นั้นก็มียัดไส้ในนะครับ ไม่ใช่แค่จับมาชนนะฮะเหมือนของ L นะครับของ L ตัวนี้ก็คือเป็นแกนที่เรายัดไส้เข้าไปนะครับดูนะครับมีความหนานะครับหนามาก เราจะ ตัดหัวเพลาเนี่ยเราไม่ได้ใช้วิธีการจับชนเฉยๆนะครับเรามีการยัดไส้ในเพื่อให้เลยแป้นแหนบมาหรือว่าเลยฐานรับเพลามาที่มันมีแหนบอยู่ตรงนี้นะครับมันจะได้สร้างความแข็งแรงหลังจากนั้นเราก็เชื่อมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแต่อย่างฝั่งทางเนี้ยนะครับถ้าอย่างเป็นของ L เขาเนี่ยเห็นไหมครับเขายัดไส้มาแค่ตรงนี้เองนะครับเขายังไม่ผ่านแป้นแหนบนะครับแป้นแหนบมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นของเราจะ สร้างความแข็งแรงได้มากกว่าให้กับลูกค้า นะครับสร้างความมั่นใจแล้วก็สร้างความแข็งแรงให้กับตัวเพลาด้วยในการยัดไส้ในให้ยาวเลยมาจากแป้นแหนบนะครับแต่ของ L เนี่ยเห็นไหมฮะ L ทั่วๆไปเขายัดมากันแค่นี้แล้วเขาก็เชื่อมอย่างนี้เห็นไหมฮะ โอเคนะถามว่าอย่างนี้แข็งไหมก็แข็งในระดับหนึ่งนะครับแต่เราทำให้แข็งกว่ามั่นใจกว่าซึ่งเราต่อแป๊บยาวมาขนาดนี้ซึ่งให้เลยแป้นแหนบไว้ก่อนนะครับก็เหมือนอย่างตัวนี้นะครับให้ดู แบบนี้เลย ยัดไส้ในอย่างนี้เลยหนาเตอะขนาดนี้เลยนะครับ โอเคอันนี้เราก็เปลี่ยนหัวให้ใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวเราดามบนดามล่างเลยเพลาชิ้นนี้นะครับซึ่งการเปลี่ยนหัวใหม่เนี่ยเราต้องดามบนดามล่างเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ
ป้ายแดงเลย
เหมือนรถไถไฟแดงวันนี้มาดามเพลานะครับนะฮะลำนี้
ไม่กระชาก
นี่ครับ ไม่กระชากไม่ตึกตักอะไรใช่ไหม
ไม่ตึบปล่อยคาร์ดก็นิ่ม
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะครับ
ครับ
รถลูกค้าคันนี้มาดามเพลานะครับดัดเพลานิดนึงด้วยเพราะว่าเพลาเนื่องจากเพลาของลูกค้าเนี่ยคดนะครับแล้วก็ทำการดามให้ใหม่ แต่ว่า รถของลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายครับรถของลูกค้าลำเนี้ยนะฮะเขามีไฟ ABS โชว์ซึ่งเป็นเพลาลอยที่ไม่มี ABS นะครับ ก็เขาบอกว่าเราเครื่องจะ drop ลงไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาเนาะบางคนก็ใช้ได้นะครับบางคนก็อาจจะใช้ไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้เราให้ลูกค้าออกมาลองรถกันนิดนึงเพื่ออยากรู้ว่าเวลาที่
ต่อเกียร์ไม่กระชาก
รถลูกค้าเคยวิ่งแล้วก็บอกว่าเกียร์มันเฟืองท้ายมันมีปัญหาเนี่ยนะครับผมก็อยากรู้ว่ามีปัญหาแบบไหนอย่างไรนะครับ
โอ้นิ่มเลยครับทีนี้
ใช้ได้เลย
ใช้ได้ครับ
ว้าแจ๋วเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่กระชากเลย
เออ
มันตึบตึบแล้วทีนี้ นิ่มไปเลยครับ
อ๋อ โอเคเนี่ยนะฮะ
ต่อเกียร์ได้สบายเลยครับ
ได้
ต่อเกียร์ตามน้ำไปเลย balance ไปเลย
อืม อือฮึ นะฮะลำนี้เราก็ปรับแต่งให้ใหม่นะครับปรับแต่งให้
แล้วก็เสียงดังก็เงียบแล้วครับ
เสียงที่เคยดังกุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊กอะไรก็หายไปใช่ไหม
ครับก็แกล้งก็แกล้งหายไปเลย
อ๋อโอเคได้อยู่ได้อยู่
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราหาที่กลับรถแล้วกันนะ
ครับกลับมาปั๊ม
นี่ครับเราก็ปรับแต่งให้ใหม่ สำหรับรถที่ไม่มี ABS นะครับใช้เพลาลอยที่ไม่มี ABS นะครับก็จะทำให้ไฟ ABS โชว์ รอบเครื่องอาจจะ drop ลงนิดนึงสำหรับรถบางรุ่นนะครับถ้าจะให้ดีก็ปรับแต่ง ให้มี ABS จะดีกว่าระบบเขาจะสมบูรณ์แบบนะครับ มิตซูบิชิไททันเมื่อวานก็ทำไททันครับวันนี้ก็เล่นไททันอีกแล้วฮะ ปรับแต่งดามเสื้อเพลาดัดเสื้อเพลาให้ใหม่ให้เที่ยงตรงนะครับเนื่องจากเพลาของลูกค้านั้นมีอาการ
นิ่งๆครับเหมือนรถใหม่เลย
คดมานิดนึง แต่ก็ปรับแต่งแล้วก็ถือว่าดีเนาะถ้าลูกค้าขับแล้วรู้สึกว่าไอ้ตรงนู้นไม่ดังตรงนี้ไม่ดังก็โอเคอยู่ก็ถือว่าใช้ได้
ครับ เหมือนรถใหม่ๆอย่างนี้เลยครับ
<laughs> คันนี้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ครับ 3 ปีครับ
วิ่งเท่าไหร่แล้วเนี่ยกี่แสน
130,000
130,000นะ
130,000ครับ
จากที่เราตรวจเช็คดูแล้วก็โอเคนะระบบเฟืองท้ายก็ใช้ได้ตามปกติแล้วลูกค้าก็ลองขับดู ก็ ไม่ดังไม่โคกไม่ก๊อกแกลก้
โอ
เกียร์ต่อเกียร์เลย
เนี่ย ครับเจียต่อเจีย
<laughs>
ต้นที่หนึ่งถ้าปล่อยแรง
อ่ะฮะ
แต่ ต่อเจียก็ได้
ไอ้ที่ว่าเราปล่อยคลัตช์แรงไอ้ที่ดังตึกนั่นคือเป็นช่องห่างของเฟืองท้ายเป็นเรื่องปกติครับ
ตามน้ำ ครับ
<laughs> ยิ่งรีโวเขายิ่งดังเลยแกลกดังแกลกเลยรีโวดิ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับขาก็ออกมาลองดูนะวิ่ง 80-90 เราลองดูว่าวางเสียงว่าเสียงอะไรมันดังไหมอะไรประมาณนี้นะครับ
โอเค
ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเนาะ
ใช้ได้ครับ
โอเคอ่ะเราปรับแต่งให้ใหม่วันนี้
ได้
ลองดูครับก็คือการทดสอบรถเนี่ยหรือว่าการนั่งรถมาลองดูเนี่ยผมอยากรู้ปัญหานะหรืออยากรู้สาเหตุหรือว่าอยากรู้ว่ารถเนี่ยเขาเป็นอะไรนะเราพอช่วยกันฟังได้ฟังออกเราก็จะได้แก้ปัญหาได้นะครับ
แต่ก่อนเนี่ยวิ่งไปอย่างนี้เสียงยางมันจะดังมันจะหอนอี๊ดไปเลย
เหรอ
ครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับผมอย่างนี้เงียบไปเลย
อืม อืมอืมอืม
เสียงอะไรก็เงียบไปเลย
อืมอืมถือว่าได้นะตอบโจทย์
ครับ
รถตู้ทึบครับ
อี๊ดเหมือนรถออกตัวแรงๆอะครับเสียงยางมันขูดถนนอี๊ดออกอย่างนี้เลย
อ๋อ อืมอืมอืม
อี๊ดเบาๆอี๊ดเข้ามาในห้อง
อ๋อ
ขับดู คลิปเฮียทำเอ้า มันก็ อ้ายมันอาการเหมือนกันนี่ว่า
เออ
อาการเหมือนที่พูดนี่ว่ามันแสดงว่ารถผมไม่ได้ศูนย์นี่ว่าโอ้
<laughs> อ่า
ยางกินยางจนหมดจนระเบิดเนาะ
อ๋อ
โอ้ใส่แป๊บเดียว
ยางเสียเลยใช่ไหม
ครับยางเสียเลยครับ
อืม
อ๋อ เพราะงานผมมีเวลาวันหนึ่งไงที่ต้องมาทำให้ใส่มันเสร็จ
อืมอืม
แล้ววันหลังเราต้องไปวิ่งงานเต็มหน้ารถอยู่รออยู่แล้ว
อืมครับ
ผมก็เลยไปหาที่ไหนไม่ได้
<laughs>
ไปซื้อที่ร้านเขานั่นแหละเขาติดต่อมาให้มาทำที่ฉะเชิงเทรา
อ๋อ
ผมก็เลยทำไหนก็ทำไปก่อนว่าพรุ่งนี้กลัวไม่ทันพรุ่งนี้ วิ่งงานไงผมก็เลยทำ พอทำเสร็จแล้วกลับไปถึงห้องผมก็เห็นเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้หน้าเฟซมากันหลายเยอะเลยทีนี้
อ่าครับ
โอ้เงียบไปเลยเหมือนรถใหม่เลยครับเหมือนรถออกจากศูนย์อ่ะ
ใช้ได้เลยนะ <laughs> อืม <laughs> ใช้ได้
ก้องแรงก้องแรงเสียง เสียงดอกยาง อีดก็ไม่มีนะ
อืมอืม ก็บางทีรถอันนั้นบางทีมันต้องปรับแต่งครับนะฮะมันจะต้องปรับแต่ง
ครับเหมือน เอ๊ะ
ดวงไฟดวงสุดท้ายนู่นนะครับ
เหมือนรถออกตัวแรงๆแล้วมันขูดถนนเนี่ยมันเอีดออกเลยครับ
อ๋ออืม
มันเสียงมันแต่ว่ามันเสียงออกเบาๆหอนเบาๆมันหอนไปตลอดเนี่ย
อืม
มันกินยางไงครับ
อืมอืม เนื่องด้วยเพลาคดด้วยแต่เลี้ยวขวาตรงนี้ครับ
ครับ
บางทีเพลาคดมันก็มีส่วนครับทำให้กินยางเพราะว่าเพลาของลูกค้านั้นถอดมาก็ที่ผมไปดิ่งให้ลูกค้าดูนะก็มันมีอาการคดจริงๆนะครับหมุนแล้วแกว่งอย่างเงี้ยนะครับบางครั้งเราทำให้มันได้ศูนย์ได้เที่ยงตรงเนี่ยมันจะดีที่สุดครับของมัน
ครับ
ใช้ได้ อันนี้ก็ดามให้แข็งแรงแล้วลองเอาไปใช้ดูนะครับผมคิดว่า
ได้
ดามขนาดนี้แข็งขนาดนี้นี่คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วแหละเดี๋ยวเลี้ยวขวาตรงนี้ครับ เดี๋ยวกลับไปขึ้นหอยอีกรอบนึงเพื่อตรวจเช็คเกี่ยวกับเรื่องรอยรั่วน้ำมันเผื่อมีอะไรที่ผิดพลาดอย่างเงี้ยผมก็จะต้องตรวจเช็คกันอีกรอบนึงก่อนที่จะส่งงาน ถือว่าใช้ได้นะโอเคนะ
ครับผม
<laughs> รู้อย่างงี้มาหาผมตั้งแต่แรกก็ดีใช่ไหม
ครับ
<laughs> โอเค นี่ฮะก็ เวลาทำรถเสร็จแล้วเราก็ลองรถกันนิดนึงนะครับลองรถกันดู ว่ารถเนี้ยมีปัญหาอะไรไหมนะครับขับแล้วเป็นอย่างไรบ้างอะไรอย่างนี้
การันตีเลย
อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เนาะ
ครับผม ถ้ามี
ถือว่าผ่าน
ครับผม
ลำนี้ก็น่าจะโปรเจกต์ในอนาคตก็เกี่ยวกับเรื่อง ABS นะครับนะฮะ
ครับผม
ทำ ABS อีกสักหน่อยแล้วจอดตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ลูกน้องเอาเข้า เบรกมือเป็นไงบ้างพอระยะได้ไหม
ได้ โอเค
โอเคเนาะโอเค ให้เราก็ไปลองรถกันมาดูนะครับเพราะว่ารถลูกค้าเพิ่งทำเสร็จนะฮะลำนี้เดี๋ยวยก ขึ้นดูแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายช่วงล่างให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับดาม ล่างดามบนดัดเพลาอะไรให้เรียบร้อยก็โอเคละถือว่าใช้ได้ ตอนนี้เราก็ปรับแต่งรถ Mitsubishi Triton เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลำนี้เรามาดามดัดเพลาให้ใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำนี้เพลาเขามาคดนะครับ ซึ่งคดแล้วเนี่ยลูกค้าอยากจะให้ดาม นะครับ อยากจะให้ดามให้แข็งแรง แล้วก็ทำให้เที่ยงตรง ตอนนี้เราก็ทำให้ใหม่นะครับ ก็คือการถอดมาแล้วก็ มาดามทั้งบนทั้งล่างเลย ลูกค้า อยากให้ดามทั้งบนทั้งล่าง แข็งแรงครับ ดูครับนี่ดามมา เส้นเดียวกันเลยนะครับ ให้ดูฮะ ดามเส้นเดียวกัน แข็งแรงแน่นอน ดูครับ โอ้โห <laughs> เสื้อเพลาใหญ่มากนะฮะ ดามนะครับนะฮะการทำให้เสื้อเพลาแข็งแรงนั้นก็ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ดามขึ้นมานะครับเพลาคดเพลางอเพลาแอ่นง่ายเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้ลูกปืนแตกไวนะฮะกินยางด้วยประมาณนี้ ดามสักหน่อยก็ดีจะได้จบง่ายนะครับ โอเคลำนี้ก็พร้อมที่จะส่งงานครับ ปรับแต่งใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ ดาม จุดสำคัญ ก็โอเค สวยงามครับ อ่ะส่งงานครับลำนี้ก็ถือว่าจบไปหนึ่งลำนะครับ Mitsubishi Triton สำหรับเพลาคดเพลางอเพลาแอ่นหรือว่าเพลาร้าวนะครับเพลามีปัญหาเป็นเพลาลอยที่มีปัญหาก็ ปรึกษาเราได้นะครับสำหรับอู่ปริชาติเพลาลอย ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ลำนี้ก็ส่งงานแล้วครับเหลือลำนี้อีกหนึ่งลำนะครับลำนี้ก็ดามเหมือนกัน แล้วก็จะมีการตัดหัวเพลาทิ้ง เนื่องจากหัวเพลานั้นเสียนะครับ ตัวเกี่ยวกับ ตัว ปลายเพลาที่มีปลายเพลาที่เป็นบ่าซีลเสียนะบ่าลูกปืนก็เสียถอดออกยากเข้า ถอดออกยากถอดเข้ายากอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ จัดให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะ ลำนี้ก็ ยกเลยยกเสื้อเพลาออกนะครับ เสื้อเพลามีปัญหาปรึกษาเราได้นะครับสำหรับอู่ปริชาติเพลาลอยนะครับพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ